การป้องกันความเสี่ยงเรื่องวิถีชีวิตเรื่องความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเปิดประเด็นสำหรับที่จะอภิปรายกันต่อไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้นำที่จะนำการเปลี่ยนแปลงจะช่วยกันคิดต่อไปว่าแล้วตกลงประเด็นไหนบ้างที่มันน่าจะหยิบไปใช้ก่อนแล้วไปหยิบไปใช้ในระดับไหนนะผมคิดว่าเพื่อจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้มีคุณค่ามากที่สุดเนี่ยผมจะเชิญคุณวิทูลนะเป็นเป็นผู้อภิปรายต่อไปนะครับเชิญครับคุณวิทูล
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ โชคดีที่ได้พูดต่อจากท่านรองนะครับเพราะผมเห็นด้วยกับกรอบของการนำเสนอที่ท่านรองเสนอมาทั้งหมดนะครับแต่ผมอาจอยากจะย้ำลงรายละเอียดแล้วก็พูดถึง ตัวอย่างและทิศทางในเชิงรูปธรรมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าเราอยู่ในสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง สำคัญทั้งของโลกนะครับ และก็ของประเทศ แล้วก็ โอกาสที่ท่านได้มาอยู่กันที่นี่เนี่ยเป็นโอกาสที่สำคัญถ้าหากเราใช้โอกาสนี้เนี่ยนำไปสู่ในการแสวงหา การพัฒนาทางออกนะครับในระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับในความเห็นผมเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของโลกเนี่ย และของประเทศเนี่ยสามเรื่องนะครับย้ำท่านรองนะครับอันที่หนึ่งก็คือ ความคิดนะครับ และจินตภาพของเราที่มีต่อโลกนะครับผมว่าเราเราได้เรียนรู้เยอะมากนะครับเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่เป็นส่วนหนึ่งเหตุการณ์ที่พูดถึงเรื่องความตระหนักในเรื่องของขีดจำกัดในการพัฒนานะครับที่เราเห็นปัญหาจากเรื่องโลกร้อนนะครับ เมื่อถ้าย้อนไปเมื่อสัก ห้าถึงสิบ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครคิดว่าเรื่องโลกร้อนจะเป็นเรื่องที่คนในโลกเนี่ยพูดถึงเป็นการทั่วไปนะครับแล้วก็เห็นปัญหาในเชิงประจักษ์นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์มนุษย์ทำต่อโลกนั้นมันมีอะไรนะครับและเห็นพลังนะครับของของธรรมชาติความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่ อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ ที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นยังไงอันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของโลกและแนวโน้มใหญ่ของโลกเนี่ยเป็นที่เห็นกันชัดยิ่งขึ้นทุกทีนะครับว่า เรื่อง ข้อจำกัดนะครับและความสำคัญของข้อจำกัดเรื่องพลังงานนะครับและความสำคัญของเรื่องอาหารเนี่ยเป็นแนวโน้มใหญ่ของโลกนะครับยันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่เราเห็นว่า น้ำมันกำลังจะหมดโลกอารยธรรมและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยืนอยู่บนฐานของน้ำมันนะครับซึ่งตอนที่โอบามามารับตำแหน่งนั้นเนี่ยทีมที่ปรึกษาก็พูดสองเรื่องนะครับกับโอบามาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนขั้วอำนาจของโลกนะครับที่มี เอเชียนะครับมีบทบาทและประเทศใหม่ๆอย่างเช่นบราซิลเป็นต้นเนี่ยจะมีบทบาทความสำคัญมากขึ้นนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการเปลี่ยนการพัฒนาเศรษฐกิจที่อยู่บนฐานของไอ้พวกน้ำมันทั้งหลายเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับอันนั้นเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่สำคัญ และที่เราเห็นก็คือว่าเรื่องความสำคัญของเรื่องการเกษตรและอาหารสถานการณ์ หลายอย่างที่เป็นมายาคตินะครับที่เราเห็นว่าอุตสาหกรรมมันจะเป็นทางออกของโลกของประเทศเป็นทิศทางนั้นเนี่ยผมคิดว่าข้อจำกัดทั้งสองเรื่องที่เราเห็นนั้นเนี่ยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงความคิดเรื่องนี้ไปโดยสิ้นเชิง และถ้าหากเราไม่หยิบฉวยนะครับ การเปลี่ยน ภาพการเปลี่ยนแปลงที่พลังงานและอาหารจะมีความสำคัญนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะไม่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ ตั้งแต่ประเทศไปจนถึงความอยู่รอดของเกษตรกรและคนส่วนใหญ่นะครับ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ในชีวิตผมเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดนะครับครั้งหนึ่งของประเทศถ้าเรา หยิบฉวยและใช้ประโยชน์นะครับจากปัญหาที่มันปะทุขึ้นมาไม่ได้เนี่ยมันก็มันก็หมดโอกาสที่เราจะเสนอทางออกของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมว่านี่เป็นโอกาสของเรามากกว่านะครับหลายเรื่องเนี่ยมันถูกซุกไว้มานานนะครับแต่เมื่อปัญหามันปะทุขึ้นเนี่ยมันทำให้เราเราเห็นอาการเราวิเคราะห์สาเหตุได้เราจะเดินหน้าไปจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ยังไงนะครับนี่เป็นเรื่องใหญ่กรอบใหญ่นะครับที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ ผู้นำทั้งหลายนะครับได้มารวมกันที่นี่และจะขบคิดว่าเราจะเดินไปยังไงนะครับ ที่ผมอยากจะพูด ในเชิงเรื่องการเกษตรและอาหารนะครับ และภาคเกษตรที่จะพูดนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องหัวใหญ่ใจความสำคัญของปัญหาที่เราพูดถึงนั้นเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องซ้อนกันอยู่นะครับผมว่าปัญหาเกษตรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาของตัวมันเองนะครับแต่มันเป็นปัญหาของ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราใช้คำว่าความเหลื่อมล้ำของการพัฒนาเรื่องการเกษตรนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านะครับเรื่องการเกษตรทั่วไปที่เราพูดถึงนั้นครับเรื่อง ผลผลิตก็ดีนะครับเรื่องความเสื่อมโทรมของทรัพยากรเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งโลกแต่สิ่งที่เราเห็นในประเทศเนี่ยที่เป็นต้นตอของปัญหาใหญ่หลายอย่างก็คือความเหลื่อมล้ำในของในการพัฒนาเรื่องการเกษตรนะครับและการเกษตรที่มันไม่ตอบสนองต่อคนส่วนใหญ่ของชาตินะครับ เราอยู่ในประเทศที่บริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับมีกำไรมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านต่อปีนะครับแต่เดียวกันเนี่ยเรามีเกษตรกรนะครับที่ไม่มีที่ดินเนี่ย เกือบล้านรายนะครับ มีที่ดินแต่ไม่พอเนี่ยห้าแสนรายมีเอกสารสิทธิ์ที่อยู่ในรูปที่เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาไอ้ตัวกรรมสิทธิ์ของเขาได้ให้มีประสิทธิภาพสูงนะครับอยู่อีกเกือบล้านรายนะครับอันนี้ผมว่าเรื่องเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่เราเราจะต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปนะครับ เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีนะครับผมคิดว่าเรามีปัญหาเรื่องของการจัดการนะครับของเรื่องของผลผลิตนะครับการจัดการเรื่องทรัพยากรให้ตอบสนองต่อต่อคนส่วนใหญ่ให้มากนะครับและผมว่ากลไกทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้ทำให้เกิดความเสมอภาคในการพัฒนาเรื่องพวกนี้นะครับ นี่คืออนาคตของการเกษตรนะครับแต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยจำนวนเกษตรกรเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ได้ลดลงแบบนั้นในช่วงหลังนะครับถ้าดูกราฟนี้เราจะเห็นว่า จำนวนเกษตรกรเราอาจจะอายุมากขึ้นจริงนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มว่าเกษตรกรที่อายุน้อยเนี่ยกำลังเข้ามาสู่ภาคเกษตรมากขึ้น ถ้าดูปรากฏการณ์หลายอย่างนะครับที่ผมเห็นในช่วงสองปีมานี้หลังจากเกิดวิกฤตอาหารเนี่ยเราเห็นคนรุ่นใหม่เป็นจำนวนมากนะครับลงไปสู่ภาคเกษตรเราเห็นคนจากภาคอื่นเข้าไปสู่ภาคเกษตรนะครับและการลดลงของภาคเกษตรเนี่ยก็อาจจะไม่จริงอีกต่อไปนะครับภายในสถานการณ์ของ วิกฤตอาหารนะครับและความสำคัญของเรื่องอาหารนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงนะครับที่จะให้ เกษตรกรและคนส่วนใหญ่ซึ่งยากลำบากมาในช่วง สี่ห้า ทศวรรษของการพัฒนาเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แทนที่จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือบริษัทข้ามชาตินะครับและเรื่องนี้ใหญ่มากครับเป็นเพราะเป็นปัญหาระดับโลกและปัญหาโครงสร้างของประเทศ แน่นอนครับเกษตรพันธสัญญานะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องของชาวนาส่วนหนึ่งมีที่ดินส่วนหนึ่งไม่มีที่ดินใช่ไหมครับส่วนหนึ่งอยู่ในระบบเกษตรพันธสัญญาตามตัวเลขเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับอยู่ประมาณของของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น รายนะครับหรือครอบครัวเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากขึ้นทุกทีของการจัดการระหว่างเกษตรกรที่มีที่ดิน เกษตรรายใหญ่นะครับแล้วก็เกษตรกรบางรายที่ อยู่ภายใต้คอนแทรคของบริษัทนะครับท่านอาจารย์เรนูนะครับซึ่งดูตัวเลขของธกสมาหลายปีนะครับ ท่านรองอดุลพงศ์คงทราบดี ท่านบอกว่า เกษตรพันธสัญญาที่ท่านดูอยู่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยล้มเหลวนะครับ แล้วก็สัญญาก็ไม่เป็นธรรมนะครับทำอย่างไรนะครับถ้าเราเห็นว่ามันมีข้อเสนออย่างนี้ในช่วงแผนสิบเอ็ดเนี่ยเราพูดถึงเรื่องเกษตรพันธสัญญาจะมีความสำคัญเรื่องนี้จะทำให้ถูกต้องและเป็นธรรมได้ยังไงอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับนอกเหนือจากเรื่องที่ดินนะครับที่เราจะต้องจัดการ ที่เราไม่ได้พูดมากๆเลยก็คือเรื่องคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับผมยกตัวเลขมาบางตัวแค่นั้นเองนะครับนี่คือตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขของกรมควบคุมโรคนะครับที่ตรวจเลือดนะครับของเกษตรกรที่เสี่ยงนะครับและไม่ปลอดภัยอันเกิดขึ้นจากไอสารเคมีการเกษตรที่เขาใช้เนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยในช่วงสิบปีมานี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่านะครับถ้าถ้าท่านดูตอนปี สี่สิบ เนี่ยเกษตรกรที่ตรวจเลือดและพบสารไอออร์แกโนฟอสเฟตอยู่ในเลือดที่อยู่ในภาวะเสี่ยงเนี่ยมีประมาณ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูตัวเลขนี้ในบางจังหวัดเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับนี่คือแนวโน้มนะครับตัวเลขของสำนักงานสุขภาพคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ มันก็จะมีตัวเลขหลายตัวที่ล้อกับเรื่องนี้ผมยกอย่างเช่นถ้าท่านดูกราฟ เส้นสีม่วงนะครับก็คือกราฟของผู้ป่วยหมายถึงคนที่ตายเพราะโรคมะเร็งนะครับปัจจุบันเนี่ยแซงหน้าหลายโรคไปแล้วนะครับเช่นโรคเอดส์ รวมกระทั่งอุบัติเหตุนะครับซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ของการตายของคนในสังคมรวมถึงหัวใจเป็นต้นเนี่ยมันแซงมาแล้วนะครับแล้วก็ปัจจัยจากเรื่องอาหารนะครับ เป็นเรื่องใหญ่ของของของการเกิดโรคมะเร็งแม้ว่าไม่ทั้งหมดก็ตามนะครับอันนี้เป็นแนวโน้มที่ ที่เราเห็นผมมีการได้ดูตัวเลขนะครับของการส่งออกผักของไทยที่ไปยังยุโรปนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าไทยไม่ได้เป็นประเทศส่งออกสำคัญของ อี ยู เลยนะครับอยู่ในลำดับที่ประมาณสิบกว่านะครับจากทั้งหมดเจ็ดสิบประเทศที่ส่งออกผักและผลไม้ไปที่ยุโรป แต่ว่าสถิติการตรวจ สารเคมีตกค้างนะครับ ที่เราเจอก็คือเราเจอเป็นอันดับหนึ่งของทุกประเทศที่ส่งไปยังยุโรป ในขณะที่จีนนะครับส่งออกมากกว่าไทยเนี่ยประมาณยี่สิบหกเท่านะครับตรวจไม่เจอสักตัวอย่างเดียวนะครับเมื่อปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เจอตัวเกิดเจอตัวอย่างหนึ่งนะครับตุรกีส่งออกมากกว่าเราสี่สิบห้าเท่านะครับแต่ว่าการตรวจพบตัวอย่างนี้น้อยกว่าเรานะครับสารตกค้างที่ อี ยู ไม่ยอมรับนะครับอันนั้นเป็นสะท้อนภาพของการใช้สารเคมีที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องหลังก็คือว่าไอ้ไอ้ไอ้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับและผลผลิตที่เรากินอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะย่ำแย่มากกว่านั้นหลายเท่านะครับนั่นคือกระบวนการที่เราตรวจสอบควบคุมอย่างดีใช่ไหมครับนี่คือปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่นะครับของที่เราพูดถึงในเรื่องเวลาพูดถึงเรื่องการเกษตรเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องคุณภาพชีวิตของคนในสังคมเนี่ยเราไม่ได้พูดเลยผมว่าเรื่องนี้เป็นวิกฤตการณ์อันหนึ่งพอๆกับเรื่องที่ดินและหนี้สินนะครับที่ท่านรองได้พูดไปบ้างแล้ว แน่นอนครับเรื่องน้ำมันนะครับนี่คือนี่คืออนาคตของน้ำมันนี่คือราคาของน้ำมัน นี่คือปัจจัยการผลิตที่เชื่อมโยงกับน้ำมันก็คือปุ๋ยเคมีนะครับข้อมูลของ ยู เอส ดี เอ ทำนายอนาคตนะครับของราคาของปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งถ้าถ้าไปดูสถิติของการผลิตพืชของประเทศเนี่ยต้นทุนหนึ่งในสามนะครับเป็นต้นทุนปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ภายใต้สถานการณ์ที่น้ำมันมีราคาแพงนะครับฟอสซิลกำลังหมดจากโลกเนี่ย การพึ่งพาการผลิตที่อยู่บนฐานของการพึ่งสารเคมีเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยไม่ใช่อนาคตนะครับแต่ว่าเป็นจุดจบนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับหลายเรื่อง เราต้องกลับไปสู่ฐานทรัพยากรของเราที่เราเป็นนะครับไม่ใช่พึ่งพาฐานทรัพยากรที่มาจากน้ำมันนะครับซึ่งมันกำลังจะหมดอนาคตภายในไม่ช้านะครับและความเห็นผมนั่นก็คือฐานไอตัวทรัพยากรชีวภาพนะครับฐานความหลากหลายทางชีวภาพของเรานั่นเอง ผมขอไปเร็วๆนะครับนี่คือราคาอาหารโลกนะครับ แล้วราคาอาหารโลกนั้นเนี่ยก็คือแน่นอนนะครับจะไม่มีทางต่ำอีกต่อไปนะครับถ้าท่านดูตัวเลข โทษนะครับ ผมหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวอาจจะย้อนมา